ายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องน้องสาวหล่าก็เคยลาอย่าลืมเข้ามาซับตะไคร้ไว้หลายๆพี่น้องจึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ
ทุ่งละสองพันห้า
ช่องเคยหลาแล้วก็น้องสาวหล่าเนาะ
ไม่เคยกินเห็ดแพงคือเขาหรอกพี่น้อง
ถุงละ สองพันห้าร้อย
อืม
ก็คือสิบบาทพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดซ้ำแปดบาท คือถูกแท้เอ้ย
มันก็จะมาหลอกค่ะ
แปดบาทพี่น้องถุงละแปดบาทเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิมาตำเห็ดเข็มใส่กับ หอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่พ่อน้องนานาเอามาฝากพี่น้องเข้าไปติดตามเพิ่นได้เนาะ พ่อน้องนานาบ่หรือว่ามีนา พ่อน้องมีนาบ่
เออ
พ่อน้องมีนาพี่น้อง
น้องนานา
<laughs> เข้าไปกดติดตามเพิ่นได้เนาะพ่อน้องมีนา มีนามีนาเมษาเลย
พฤษภา
เพิ่นเอามาฝากบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นหอยหลาย แนวเพิ่นแนวเฮามักอีก มื้อนี้สิมาตำเห็ดเข็มใส่กับหน่อไม้โธ่
ในเรื่องอยู่นะ หายไปหมดแล้วรู้สึกว่า
เออแต่ว่าหลาย คือเอาน้อยแท้ซะ
ไม่บอก
บ่พอแล้วไว้กินหลายเทื่อ
แม่ปาจะได้
ประหยัดเพราะว่าหายาก เราอยู่บ่ครบกันเดะเราก็ต้องกินน้อยคันอยู่ครบกันน่ะเอาหมด อันนี้อยู่บ่ครบกันต้องกินน้อยไว้ผู้ บ่ได้อยู่สิบ่ได้กินเด้
เขาไม่ได้เห็นความแรงเลย
มันหายาก น้องมีมี่เมื่อแต่เฮิงเลย ไปตัดผมบ่
แล้วผมจะปาจ้ะ
อ่าสีสว่างนี้อ่า มื้อนี้เราก็ออกมาแต่อั่น เฮ็ดเวียกร่วมอยู่วัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คือเกา
จักเป็นมื้อที่เท่าใดแล้วเฮ็ดแต่มื้อวันที่สิบหกบ่พออั่น พออันใหญ่อันน่ะเพิ่นเว้านะ
ปีบก
อ่าวันที่สิบหก มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามบ่ หกเจ็ดแปดมื้อนี่แหละ <laughs> คิดว่า ตั้งแต่วันที่สิบหกวันที่ยี่สิบสามเจ็ดมื้อเนาะ เฮ็ดได้เจ็ดมื้ออาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง หม้อเราก็สงสัยสิสุกแล้วแหละหอยนี่
กระเทียม
พดอกๆเลย ป๊าดโต เดี๋ยวเราก็ต้องมาเอาตามันออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิลวกเห็ดก่อนจั่งลวกหอย มันจั่งบ่ได้เปลี่ยนน้ำ
กระเทียมเบิดเลยค่ะ
อันนี้ได้เปลี่ยนน้ำแล้ว
ให้เจ้าใส่หัวมัน
แล้วอันนี้มันได้จ้ะ ก่อนชะนี้มื้อใดมันสิแล้วเปลี่ยนมันก็ได้พ่นหาแล้ววะ
อ้าวคือมือตื้อๆแท้ เอาออกเลยเลยบ่
เอาเลย
เอาออกอันไข่มันก็เฮ้ยบ่กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจบ
เดี๋ยวยังสิล้างอยู่ ยังหอยสามหน่วยไปคือมีแต่สองหัว
อ้าว เข้าปากหอยหนึ่ง คือว่าเห็นนำกันอยู่
บ่
หอยคือจ่อยใช่บ่ ปกติมันคือหัวใหญ่อันนี้จ่อยหอยจ่อย อืม
ไก่อบมาใส่
โอ้
คือกูไม่ได้เป็นบ้าน่ะเออเฮ้ยถ่ายคลิปอันนี้ดิ
เศร้าแน่ เศร้าแน่
ตำหอย สาครมาตำหอยหน่อยเฮ้ย
เด้อมาตำแหน่กินหน่อยตำแซ่บ
เฮ้ยมาตำหอยเลย ตำใส่เห็ดไง
เอาน้องสิตำพอ มีผู้ตำมันก็
ถ่ายคลิปก่อนเฮ้ย
มีผู้ตำเองก็ดีแล้วพี่น้อง
มาตำหมดเป็นตะกินดอก
จะตำเลย
ปิ้งแล้วอย่างนี้นะ
แช่น้ำได้หอยเฮาก็โอ้ยก็ซ้ำคือน้อยเธอ เจ้าก็น้อยน้อย เดี๋ยวเราสิลวกเห็ดก่อน ตอนนี้นะ เมียยังไปหับผัวยังบ่เห็นลงมา มัดน้องมดไปหับ ไปหับผัว ก็ยังบ่ลงมา จักมันเฮ็ดหยังอยู่
เอาติดลูกแม่ ไปได้หรอ ปุ๋ย
น้ำเดือดๆเอาอันเอาเห็ดลงจนนั้น เตาร้อนพอดีเลย บ่แม่นเฮาเด้อพี่น้องตำ เมื่อกี้น้อยเป็นคนตำแล้วก็บ่แม่นเคยล่ะ เห็ดสี่ธง
สบายดีพี่น้อง ตำส้มรอบเที่ยง
ตำเห็ดเข็มใส่หอยเชอรี่
ปลาร้า
เบิดกวดหนึ่งพอดีเลยพี่น้องขวดสองป้าตำทีละสองขวดเลย เฮ้ย
ปลาแดกอ่ะ
เอาถอกใส่หมูมันจะไหมกาบหอยนั่นเด็
อ๋อ
จะอยู่ใส่
ไปที่จังหอมเลย
เจ้าเอ๋ยพงโนฮี
ปลาแดกอยากลง
บ่ได้เปิดฝาไว้
ผงนัวอยากลงก่อน
อืม
น้ำตาลบ่มี
เอาแป้งนัวเอาแป้งนัวใส่แทนแล้วนะ
ปลาร้าในนางจะใส่ถั่ว
องค์หญิงกับผัวยังบ่ลงมากับเมียยังบ่ลงมาอยู่หอยพี่น้อง
หอยเชอรี่
พอดีเลยนะ
บ่มีน้ำตาล
มันคือขาดอิหยังไปสักอย่างวะ
ต้องเปรี้ยวหวานตำเห็ดใส่แครอทมีสีสันโอเค
ไปแล้วเจอกันตอนกิน
เรียบร้อย
หอมห่อยๆเลย
น้องมอสยกมาแล้วพี่น้องโป้งขึ้นไปโป้งเลยเออเฮาสิจับกล่องเพราะว่าเฮากินข้าวแล้วเลยบ่กินเลยปะกินข้าวยืนเอากินข้าวแล้ว
ออกมากินหน่อยเอ้ย
ออกมาออกมาพ่อแม่พี่น้อง
มามากิน มาเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง ขอบใจละลายด้วยสำหรับ
น้องมอนเอาน้ำเย็นมากินหน่อยลูก
สำหรับไอ้มังฮอยเนาะ
น้องมอสน้ำน้ำ ตาตาเห็ดใส่หอย
ขอน้องมีนา
ของพ่อน้องมีนา
ตามันออกเรียบร้อย
เอาออกเลยลุง ออกมาเด้อ
เอาแหวนมินนะแม่
เอาผักแว่นออกมานำ
เออ มันพกโบกเขาพี่ บ่บ่ไปกินกับแกงใหม่เนาะ
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไป จอกได้สมอดคือประมาณ
บ้านได้ก็มานี่นะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่เอา
กันอยู่เฮ้ย
น้ำแดง น้ำคือแข็งกระกระ
น้ำเย็น น้ำเย็นคากะลีจนแข็ง
ใครจะกินข้าว มาได้กินนะช่วยมาเลย
อืมยังเป็นน้ำแข็ง
มาได้พี่น้องเด้อ
มาหอมมันลูก
อืม
ได้หรอ
ได้นะ
มา
อ่า
บ่ได้
แก้วเลยนะ
ออกมาเฮ้ยสะพอน
เราจะใช้กี่หน่อย
นัวเราเสีย หลาย ไม่เอา มาแม่
เอาเลย
ไม่ใช่แกงใหม่ใช่ไหม
อืมลาย
มีบ่ ทำไมไม่ใช่ก็แม่ใส่มาหุงแล้วเนอะคือแล้วนะค่ะ
มันยังมีอันนั้นมันยังอันนั้นเดนเนาะปะ
ตำเห็ดเข็มทอง
อันนี้รส เห็ดกับหอยเลย
เฮ็ดยังก็
ต้องมีเส้นมะละกอสักนิดหน่อย
มันไม่คาด
อันนี้ไม่มีมะละกอเลย
แต่มะละกอทุกวัน
มีแต่เห็ดกับ กับหอย
เกดำจำไม่ได้พอลงเมื่อปะ
ไปกินเหล้าน้ำพัว
เออ
โดนกินกันเถอะ
ว้าว กินไปคุณกินไปเลย กินแล้วกลับเข้าไปทำวัดผสมปูน
เอามาเล็กทำไม
โอ้ยไม่ไหวแล้วฉันจะเผาอีกรอบหนึ่งฉันจะไม่ทำต
มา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  อย่ามา
เข้าให้รอบนี้คิดว่าคุณกินได้
<laughs> เป็ดเผาบ่หรือไก่เผา
จ้าแต่อียังเผา ทางน้ำหำสวัสดีพี่น้อง
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
แบบนี้บ่
เออ
คนตามบ่
คนตำ
มาเฮ้ยมามา
ออกมาเด้อยังเหลือแต่เห็ดเด้อหอยนี่สิหมดแล้ว
เปลี่ยนไหมผมตัวน่ะ
สิเหลือแต่
เออกินไหมแบ๊เนี่ย
หอย
คือแบบ
นคร
พู้
กินแบ๊ไหม
เออปิ้งแบ้บ่
มันหาก็เกิดมาก็ตกตาย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เนี่ยมันก็กอดบ่
อืม
ไม่มันจะว่ามาเลย
แบบหอมกุยมาก
หมอแทน แทนมาแทน
ที่เราชัว
เฮ้ยเดี๋ยว ง่วงจะง่วงละง่วง มันจะง่วงทุกน่ะ
ขายออนไลน์ประเดี๋ยวนี้
โอ้
ใครบอก
เออครับ
ขายออนไลน์
เราซื้อไว้ตลอดนะตั้งแต่เราตั้งครั้งแรกแล้วก็ซื้อเลย
มันไปหา
เรียน
ประมาณตัวอยู่ไหน
เรียนสั่งมา อ๋อซื้อมาดอกมาเนี่ยน้ำตาล
น้ำตาลเป็นน้ำตาลน้ำน้ำปลา
อืม
มันเคยเทศเป็นที่อะไรเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องกินตำ
จะซื้อมา
อยู่มา
ตาลน้ำปลาหมักนาว
เดี๋ยวที่เอามาหาเต็มเย็นเนาะ
ตุกมีมันมาได้
มันก็เสียบไปก็เสีย
อืม
กูที่สองน่ะเสียเข้าไป
กูได้กูได้มันเจอ
จนหกโมงแรงผูก
น่าวะ
กูบ่าวอืม
อืม
มื้ออื่น
น้าบ่าวเอิญ
มื้ออื่นติเขาว่าวันที่ยี่สิบสี่
เออมันนี่มัน ใช่ไหมนะ
มันในบ้านน้ำบอกครับ
น้าหวากับใจนั่นเราเขียน
อัน คือวันนั้นก็ที่มันนะ
น้าหวากับปะทอง
คือวันนั้นก็มัน น้ำบ่อนะ
เมื่อนี้ทีมได้ก็ทีมได้ฉันนั่นเราเขียนกับใจ
ทีมนั่นก็ งานหน้านะ โดนยังเกาะ
นนทวัน
เออ ดาวตะวันไม่ได้นะน้ำบ่อ
เออ
ทีมเถ่าบนแจ็คสวัสดิ์สวรรค์คือ
กับอันอันนั้น
เนาะ
อืม
กูเคยได้ยินเสียง
กับบ้านได้มื่อนะ
มีไส้
มีใช่
เออมีไส้ มีไส้คนส่ง เอาวะ
ใจใจ
มีไส้
บ้านไหน
เดียว
ตอนนี้โซเลเรื่องฟุตบอลอยู่พี่น้อง
บ่แม่นแท้นะบอก บอกที่มากกันนะสิบอกว่าบ้านนั่นมานี่
มีไส้นะ ปาร์ตี้โฟม
อืม
สิบสิบเออสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ปฏิบาลเนี่ย
แต่ว่า
โครงการเดือนหน้า
เอามาครีมแอลกอฮอล์นะครับมันเท่เนาะเออ
<laughs> คักว่านี่ควร
ไปเป็นแอลกอฮอล์
อัน
เนาะ
วิจัย
หวยหมดนะ
ศูนย์วิจัยแอลกอฮอล์กับ พุทธโตแสบว่านี่ชื่อเท่ขนาดเลย
อืม
สองทีมเลย
แกก็ไปจริงๆพูดโต้แสบใช่ป่ะ
กับบ้านด้านนั่นเด้บ้านด้านนั่นเด้อันศูนย์วิจัยแอลกอฮอล์
คือนะพูดโต้แสบว่านนะ
ว่างน่ะ
อืมแล้วไผชนะนะพุทธโตแสบบ่
หัวหน้าทีมก็คือพูดแรกขนมพูดโต้แสบ ก็เหมือนจ้ะก็เห็นอะไรสูงๆอ่ะนะ
แล้วพุทธโตแสบบ่ชนะนะ
ดำ อืมแมน
อืม
ลงถูกกันหน้าบ่
ไม่ห่วง
ถ้าก่อนหน้าหน้าเหมือนกัน
ศูนย์วิ ศูนย์วิจัยแอลกอฮอล์
สิ
น้องนาน่าน่ะ
มาจานค่ะ
อืม พวกนี่บอกเขาทีมกันนะ
ทีมเขาอีนี่
อืม ขามาจังหวัดเสือพิทาง
ชนะเชยบ่ปะ
ไหม มีหนึ่งเดียวเนาะ
ไม่รู้จะไปเบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง ว่านี่เห็นแวบๆ ขี่รถสลอมาบอกกับเจ๊แสดง เป็นนักกีฬามิตรบักละล่อท่าน
เอาให้แม่มึงเลย
มาไปจากมัน จะบอกเลย
บ่มีใครมาเอาเลยบ่
เอาถูกบ่
อะไรฮะ ชุดน้ำไผ่
ชื่อนั้นเจ้าของเขาแล้วเหรอ
บ้านได้นะจ๊ะ
มันนำมะเกลือ
นั่นคือมาก
นั่นไปบ่หอย
<laughs>
ที่แรกนะ
บ่
ไปจ้า
น้ำเกลือยังวะ
น้ำมะเกลือ
ร้อย
<laughs>
ไปบ้าน บ้านเข้ม
จะนานหมอนจ้ะ
บ้านนาบอนะลงแล้วบ่
ไม่แล้ว
เออบ้านนาบอมื้อนี้เนาะ
เขาเริ่มเตะประมาณสองโมงครึ่ง
เขาต้อง รีบไปแบบ
สองโมง
เรียบร้อยกันหักกลับมามันท่านคนหล่อเอ้ย
<laughs> มันก็ทันหลายคู่ก็ดอก
เป็นตาแสบแค่
มามา
มาเด้อมาเด้อ เอากินแต่หอยนะ
แล้วปิ่นโตยังอีก
ต้มไก่
แกงหน่อไม้
เอา
อ๋อ <laughs> รุ่นรุ่นนะรุ่นตรงไกล
ต้มไก่
มาถากินรถจะพาเปิดนะ
อ่าจานมันย่อยอย่างนี้นะนี่
จะพาเปิด
เอาเบิด
มากินอีกก่อน
เอออย่ามันเบิดบ่
อืม
มา
อะไรนะก็บอกมาพริกบอกอะไรผิด
ไผก็กินแต่หอยบ่
อืม
เปิด
อืมบ่แม่นกระพุ่นกระพุ่นมาละบอย
จุย ยุบ
มันยังเห็ดอ่ะปวดหัวกินหน่อย
<laughs> หอยเฮิงๆมันได้กิน
ขนาดนี้นะธนาคารก็เป็นชั่วโมง
เจ้าเอาละ
จานเดียวกับจานแตงบ่
ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง
เก็บงาน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
ไปนั่ง เอาข้างนอกนะ
สวัสดีพี่น้องกำลังมาเหาะอ้าเป็นตาแสบแทน
ตัวมา
ยังคือออกเลย
เอาอีกแล้ว
เอาบ่อยากก็ได้เอาที่เขามา
โอ้ย